โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่กับพี่ CzA วันนี้พี่จะมาพาทำผล Gravity ตื่นนะครับ โดยในคลิปเนี้ยจะเป็น footage ของพี่นะครับ พอดีพี่ได้เล่นเซิร์ฟส่วนตัวของพี่กับน้องๆใน stream นะครับ โดยอย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องมาที่เกาะกลางนะครับ เพื่อมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ เกาะกลางก็คือเกาะที่เอาไว้ใช้ลงดันกันนะครับ NPC ตัวเนี้ยที่ว่าเราต้องมาซื้อบัตรลงดันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำผล Gravity ตื่นนะครับ คือว่าเราต้องเก็บ mastery ของผล Gravity นะครับ ให้ครบ 500 mastery ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ทุก skill นะครับ ผมแนะนำนะครับ คือว่าอยากให้ทำครบ mastery 500 ก่อนครับ แล้วค่อยมาทำทีเดียว มันจะไวกว่าครับ โดย quest ที่1นะครับที่มันให้เราไปทำคือมันจะให้เราไปฆ่ามอนครับ ไป M1 ฆ่ามอน แต่ในที่เนี้ยผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะให้เราไปฆ่ามอนที่ไหนบ้าง แต่ที่ผมไปคือผมไปตรงเกาะเต่าครับ ข้างๆเกาะเต่า มันจะให้เราฆ่ามอนประมาณ 15 ตัวนะครับ พอเปอร์เซ็นต์ข้างบนเนี่ยครับมันครบ 100 แล้ว แล้วก็ไปส่ง quest ที่เดิมต่อ ถ้า quest เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า complete แบบนี้นะครับ โดยถ้าเรากด complete ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตา craft ของมาให้ครับ จะใช้ fragment นะครับ 100 แล้วก็อุปกรณ์อีก 2 ชิ้นครับ หาง่ายๆครับไอ้2ชิ้นนี้ ต่อไปเป็น quest ที่2นะครับ โดย quest ที่ 2 ก็จะเหมือน quest แรกเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะให้เราไปตีมอนครับ แต่จาก 15 ตัวนะครับ มันจะให้เราตีประมาณ 30 ตัวครับ ก็ดูเปอร์เซ็นต์ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากครบ 100%แล้วเราก็มาส่ง quest ที่ตัวเดิมครับ หลังจากที่เรากด complete quest ที่ 2 ไปนะครับ มันก็จะเด้งหน้าตา craft มาให้ครับ โดยรอบนี้นะครับจะใช้ fragment ทั้งหมด 2,000 ครับ แล้วก็ใช้ของเดิมอีก 2 ชิ้นครับ หลังจากทำ quest เสร็จนะครับ ก็อย่าลืมกด equip นะครับเพื่อใส่ skill นั้นๆนะครับ quest ที่ 3 ง่ายมากครับ ก็คือว่ามันจะให้เรานะครับไป M1 ใส่เรือครับ ไปใส่เรือของศัตรูของใครก็ได้ครับ แต่ว่าในที่เนี้ยคือผมมา M1 ใส่เรือของน้องนะครับ พอดีว่าผม stream อยู่ตอนนั้นผมก็เลยให้น้องๆมาเสกเรือให้ แล้วก็เลย M1 ใส่ศัตรูครับ ให้ดูเปอร์เซ็นต์ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าถ้ามันครบ 100 ปุ๊บ ก็เท่ากับว่า quest นี้เราเสร็จแล้วให้เรากลับไปคุยกับ NPC ตัวเดิมครับ หลังจากที่เรามากด complete quest 3 นะครับ มันก็จะใช้ของตามนี้ครับ fragment ทั้งหมด 6,000 แล้วก็ไอของสีเขียวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้น insert รูปให้ดูนะครับว่ามันตีตัวไหนได้ ของทุกชิ้นเลยนะครับ ผมจะ insert รูปให้ดูนะ แต่ว่าตอนเนี้ยครับผมขาด item อยู่ 4 ชิ้นครับ ผมก็เลยจะให้น้องๆในไลฟ์ผมเนี่ยพาไปหาของให้ครับ พาไปช่วยผมหา ส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นกับพี่นะครับ สามารถเข้ามาจอยเล่นกับพี่ในบ้านดำได้นะครับ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์พี่เลยนะครับ สามารถเข้ามาจอยเล่นด้วยกันได้นะครับ หลังจากที่ complete quest เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด equip นะครับเพื่อสวมใส่ skill นั้นๆนะครับ ต่อไปมาต่อ quest ที่ 4 หรือว่า quest สุดท้ายกันเลยนะครับ โดย quest สุดท้ายนะครับจะแบ่งเป็น 2 part นะ โดย part ที่1นะครับมันจะให้เรา M1 ใส่น้ำครับ ใช่ครับ M1 ใส่น้ำง่ายๆอย่างนั้นเลยครับ ให้เราคลิกเมาส์เพื่อ skill ลงน้ำนะครับ และเปอร์เซ็นต์จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลยครับ ให้เราทำจนครบ 100%นะครับ จากนั้นก็ไปส่ง quest quest ที่ 4.2 นะครับ หรือว่า quest สุดท้าย มันจะให้เราไปฆ่าคน 6 คนครับ แต่ว่าเราต้องเอาผล Gravity ฆ่าเท่านั้นนะครับ จะใช้ skill อะไรก็ได้ครับ Z X C V F คือใช้ได้หมดครับ แต่ว่าในที่เนี้ย คือผมมาทำกับน้องๆในไลฟ์นะครับก็คือว่าจะ M1 ค่าชิวๆเลยครับและน้องๆคนไหนนะครับที่ว่าอยากจะทำเผ่าหรือว่ายังไม่มีเซิร์ฟเล่นหรือว่าอยากจะหาของต่างๆใน Blox Fruits นะครับก็สามารถมาจอยได้กับพี่ได้นะที่บ้านดำลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับพี่ไลฟ์สดทุกวันนะครับหลังจากที่เราทำได้100%แล้วนะครับแล้วก็มาส่ง quest ที่ NPC ตัวเดิมนะครับของที่ใช้ในการ craft ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert รูปไปนะครับว่าของแต่ละชิ้นน่ะต้องไปตีมอนตัวไหนบ้างส่วนเรื่อง skill ของผล Gravity Reverse นะครับพี่ทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆสามารถไปกดดูได้นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นตัว i ไว้ให้นะตรงมุมขวาบนนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย